น้ำมันเนี่ยแพงสุดๆใน
ค่าน้ำมันนะคะ ปรับขึ้น 50 สตางค์
น้ำมันไทย ประกาศขึ้นราคา
ถ้าสิ่งที่พลังธรรมเสนอ เป็นสิ่งที่ดีแล้วทำไมถึงไม่ทำก็เพราะว่าพลังธรรมไม่ได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากที่ผ่านมาไม่ว่ารัฐบาลไหนก็จะไม่กล้าไปแตะ ทุนพลังงาน เพราะเป็นทุนพลังงานที่มีขนาดยักษ์ใหญ่ระดับโลกมีเศรษฐกิจจำนวนมหาศาล ดังนั้น รัฐบาลก็จะสามารถทำได้แต่เพียง ได้ค่าภาคหลวงกับค่าภาษีตัวอย่างชัดๆในช่วงสงครามยูเครนและรัสเซียสมัยเริ่มต้น เราพบว่าค่าการกลั่นกำไรขึ้นมาหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉพาะค่าการกลั่นของโรงกลั่นน้ำมันซึ่งประเทศไทยมีหลายโรงกลั่นมาก ปรากฏว่ารัฐบาลก็ออกข่าวว่าจะขอค่ากำไรเกินควรขอแบ่งมาส่วนหนึ่งเพื่อที่จะมาลดราคาค่าน้ำมันให้กับประชาชนเพราะตอนนั้นราคาน้ำมันขึ้นแพงมาก รัฐบาลก็มีการประกาศเป้าหมายจะขอเงินคืนมา 10,000-20,000 ล้าน จนถึงทุกวันนี้บาทเดียวยังไม่ได้เลยครับ นี่คือตัวอย่างให้เห็นว่าทำไม รัฐบาลไม่สามารถจะทำได้ คำตอบง่ายๆครับจะทำได้เมื่อไหร่ตอบได้คำเดียวครับ เลือกพรรคพลังธรรมให้ได้เสียงข้างมากให้พลังธรรมมาเป็นรัฐบาลพลังธรรมจะทำให้ดูว่าภายในปีเดียวจบ